สวัสดีค่ะอยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้อยู่ที่ร้านละมุนนะ อยากให้ดูท้องฟ้าสวยมาก คือแบบว่าตอนแรกนะ ท้องฟ้าที่เห็นในรูปเหมือนภาพวาดเลยทุกคนดูสิสีฟ้า ก็เลยแบบเออถ่ายรูปท้องฟ้ามานะสำหรับร้านละมุนนะก็อยู่ที่สว่างแดนดินสกลนครนะ ข้างโรงเรียนเตรียมอุดมนะ ก็อยู่ทางถนนหลักเลยนะเออเออเป็นถนนอุดรสกลนะ ซึ่งก็ในร้านนะก็เป็นอาหารตามสั่งนะ แล้วก็มีเมนูให้เลือกหลากหลายนะ ซึ่งก็เป็นแบบมีอาหารหลายหลากหลายแนวมากนะ ก็มีวันนี้ยูก็เอาเมนูมาให้ดูด้วยนะ ซึ่งตรงนี้เขาขายขนมด้วยนะ ขนมถุงใหญ่มาก คืออันนี้จะเป็นห้องจัดเลี้ยงนะ ก็เวลาที่ห้องจัดเลี้ยงนี่ก็จะมีอยู่สองห้องนะ ซึ่งสองห้องนี้ก็จะมีแบบคาราโอเกะนะ อันนี้คาราคาราโอเกะชุดที่หนึ่งนะ แล้วก็ข้างในนี่ก็มีคาราโอเกะชุดที่สองนะ ซึ่งสองทางนี้นะก็จะมีประตูทางเข้านะหลายทางนะ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่า งานเลี้ยงนะจัดจัดแบบว่าต้องใช้พื้นที่ใหญ่นะก็จะใช้สองห้องต่อกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเออเป็นงานเลี้ยงคนละงานนะเขาก็จะใช้ประตูคนละประตูเนี่ยค่ะทางนี้นะเป็นประตูเชื่อมที่ไปที่โรงจอดรถนะ แล้วก็เป็นทางไปห้องน้ำด้วยนะ ซึ่งก็ทางทางประตูนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะ ก็เขาก็จะมีการปิดประตูแยกโซนกันเรียบร้อยเลยนะสำหรับกับข้าวนะ อันนี้เป็นข้าวผัดหมูนะ อยากบอกว่า <laughs> หมูชิ้นใหญ่กว่า ชิ้นใหญ่กว่าช้อนนี้ แล้วก็อันนี้นะก็จะเป็นยำนะยำยำยำทะเลนะ อันนี้เป็น เอ่อกุ้งผัดผงกะหรี่นะ เป็น อาหารทะเลนะ อันนี้ก็เป็นยำนะ ค่ะ ซึ่งสำหรับที่สว่างแดนดินนะ ค่อนข้างจะหาอาหารทะเลกินยากนะ ซึ่งตรงนี้ก็ยังมีหอยแมงภู่อยู่นะ แล้วก็ที่นี่ก็ยังมีปลากระพงนะ ก็สามารถสั่งได้นะ ปลาทอดนะ ปลาทอดนะ แล้วก็เป็นแบบว่า จิ้มกับน้ำจิ้มนะ ซึ่งก็จะมีถั่วด้วยนะ ก็เป็นเป็นปลาทอด เอ่อหลายแบบนะ จะราดพริกหรือว่าปลาทอดแบบว่าเขาเรียก ปลาทอดน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลือกได้นะ สั่งได้นะ แล้วก็อันนี้เป็นต้มแซ่บนะ ต้มกระดูกอ่อนนะ กระดูกกระดูกหมูนะ กระดูกอ่อนนะ ซึ่งความเผ็ดนะ ค่อนข้างที่จะเผ็ด <laughs> แต่ว่าก็เป็นความเผ็ดที่แบบว่าเออ กินได้ <laughs> หมายถึงคนที่กินเผ็ดไม่ได้ก็พอกินได้เนาะ อันนี้เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะ ให้ดูลักษณะของ กุ้งอบวุ้นเส้นนะว่าเป็นแบบไหนนะ กุ้งอบวุ้นเส้นแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะสำหรับทางนี้ก็เป็นเส้นแบบแบบนี้นะ ค่ะ อันนี้ก็ไอติมนะ ปังโบราณชาไทยนะ ก็อร่อยดีแบบว่าเป็นเป็นไอติมแปลกๆดี <laughs> คือมันไม่หกเนาะเพราะมันมีขนมปังอยู่ข้างนอก แล้วก็อันนี้นะ ถ้ามาร้านละมุนนะ แนะนำเลยต้องสั่งผัดไทยกุ้งสดนะ หรือผัดไทยแบบไม่ว่าผัดไทยใส่หมูหรือผัดไทยอะไรก็ตาม ยูมีความรู้สึกว่าผัดไทยที่นี่คือ เออได้รสชาติเหมือนผัดไทยแถวอยุธยา ก็ถ้าเกิดมาที่นี่นะ แนะนำเลยนะ เมนูแนะนำของยูคือผัดไทยค่ะ แล้วก็มีอาหารหลายแบบนะ อาจจะแบบว่าสั่งลวกจิ้มก็ได้ แล้วแต่คนชอบนะว่าเมนูเขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะ แล้วก็ยังมีแบบอาหารแบบนี้ อันนี้ข้าวผัดอเมริกันนะ ซึ่งก็มีเมนูเยอะมากเลยนะเนี่ยเอาเมนูมาให้ดูนะว่า เออ ที่ยูบอกว่าเยอะอะ เยอะยังไง <laughs> เยอะแบบว่า เออยูกำลังคิดว่าเวลามันจะพอไหมสำหรับการที่เอาเมนูมาให้ดูนะ อันนี้แบบผ่านไปเร็วๆนะ ถ้าใครแบบว่าอยากจะอ่านว่ามีเมนูอะไรบ้างนะ ก็กด stop ดูไว้ก่อนก็ได้กดค้างไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะ ก็อันนี้นะนอกจากเมนูอาหารแล้วนะ หรือเมนูทานเล่นนะ ก็ยังมีเมนูแบบว่าเครื่องดื่มด้วยนะ มีกาแฟ มีกาแฟสด มีแบบว่าพวกน้ำชงอะไรแบบนี้นะ ก็มีเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายนะ นอกจากเมนูอาหารนะ เมนูอาหารที่แบบมีมีหลากหลายแล้วนะ ทั้งเมนูทานเล่นมีขนมปังด้วยนะทุกคนขนมปังปิ้งอะไรแบบนี้นะ แล้วก็น้ำนะกาแฟหรืออะไรแบบนี้ก็สั่งได้นะ ว่าเราต้องการแบบไหนเนาะเพราะว่ามีอาหารทานเล่นด้วย ก็ถ้าผ่านมาทางนี้ก็แวะมาชิมกันค่ะ